พบกับความงามอันเป็นเอกลักษณ์และประวัติศาสตร์อันยาวนานของ Panerai Luminor Marina PAM 48 นาฬิกาที่สะท้อนถึงความหรูหราและความน่าเชื่อถือที่เหนือระดับ แบรนด์ Panerai ก่อตั้งขึ้นปี 1860 โดย จิโอวานเน่ Panerai และได้เป็นหนึ่งในผู้ผลิตนาฬิกาที่โดดเด่นที่สุดในโลก Panerai ไม่ได้เป็นเพียงแค่แบรนด์นาฬิกาหรู แต่ยังมีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ ด้วยความน่าเชื่อถือ แบรนด์ Panerai ได้รับมอบหมายจากกองทัพเรืออิตาลีในปี 1938 ให้ผลิตนาฬิกาสำหรับนักดำน้ำเพื่อปฏิบัติการทางเรือ นาฬิการุ่นนี้จึงเป็นความภาคภูมิใจและการพัฒนาความแข็งแกร่งและความแม่นยำ ด้วยความพิเศษที่ตอบโจทย์การใช้งานหนัก Luminor Marina เลยกลายเป็นรุ่นยอดนิยมที่หลายคนอยากครอบครอง มาพร้อมหน้าปัดสีดำสไตล์คลาสสิก ตกแต่งด้วยตัวเลขและขีดแสดงเวลา บอกเวลาแบบ 3 เข็ม พร้อมช่องแสดงวันที่ที่ตำแหน่ง 3 นาฬิกา ตัวเรือนและสายทำจากสแตนเลสสตีล กระจก sapphire โค้ง กันรอยขีดข่วน ใส่ได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย มอบความแข็งแรงและความหรูหราที่ไร้กาลเวลา พร้อมระบบล็อกสายแบบ Double Lock ที่มีความมั่นคงและปลอดภัย รุ่นนี้เป็นมากกว่านาฬิกา แต่มันคือเครื่องบ่งบอกสถานะและรสนิยมที่สะท้อนถึงตัวตนของผู้ที่สวมใส่ มรดกทางประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน และความชำนาญในการออกแบบของแบรนด์ นาฬิการุ่นนี้จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเท่ ทนทาน และความสง่างาม